มาดามแต้วแห่งบ้านพรประภา ควงว่าที่สามี เที่ยวต่างประเทศสุดสวีท ล่าสุดสาวแต้วณฐพร เตมีรัก หรือจะเรียกว่ามาดามแต้ว แห่งบ้านพรประภาก็ไม่ผิด เพราะวันนี้ได้ควงคู่ว่าที่สามีในอนาคตอย่างไฮโซณัย พรประภา นักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้าน ไปทัวร์ยุโรป ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละประเทศที่ไป ดูสวีทหวานอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกับโพสท่าที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเหมือนคู่ข้าวใหม่ปลามัน เพิ่งแต่งงานกันหมาดๆซะอย่างนั้นเลย แต่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ ประกาศข่าวดีกลาง ไอ จี ไปแล้ว ก็เสิร์ฟความหวาน รัวๆไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการมาฮันนีมูนล่วงหน้าหรือเปล่าคะเนี่ย ถึงหวานหยาดเยิ้มซะขนาดนี้ น้ำผึ้งเดือนห้ายังอายเลยค่ะคู่นี้ และต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าทั้งคู่ดูเหมาะสมกันอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ ความชื่นชอบต่างๆ ทั้งด้านอาหาร ด้านกีฬา รวมไปถึงแฟชั่นของทั้งคู่ ก็ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว ซึ่งสาวแต้วณฐพรและไฮโซไนก็สาดรูปคู่มารัวๆเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกันนี้ยังมีแคปชั่นที่ดูหวานแหววสำหรับทั้งคู่ ให้ทุกคนได้อิจฉาเล่นอยู่เรื่อยๆจริงๆ มีใครน่าอิจฉาเท่ากับมาดามแต้วอีกไหมคะเนี่ย มีว่าที่สามีที่ทั้งหล่อเอาใจใส่และรวยมากแบบนี้ นี่มันเรียกว่าวาสนามาดามแต้วจริงๆค่ะ แข่งเรือแข่งพายก็แข่งได้นะคะ แต่แข่งวาสนามันสู้กันยากนิดนึง สุดยอดมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้คู่นี้ ได้มีงานแต่งงานที่ perfect และมี baby ตามใจหวังของทั้งคู่ เพื่อมาทำให้ตระกูลพรประภา สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และมีลูกหลานสืบตระกูลสักที เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า